สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Happy Ending ตอนที่ 15-16 ทนายความรีบแก้ต่างให้พ่อเลี้ยงทันที ว่าที่เขาพูดออกไปแบบนั้น ก็เพราะต้องการปกป้องนางเอกที่เป็นลูกสาว นางเอกจึงพยายามควบคุมสถานการณ์ อ้างว่าเธอนั้นสามารถแยกแยะความจริงกับภาพหลอนได้ชัดเจน การที่เธอมีอาการป่วยทางจิต มันก็ไม่ได้มีความผิดอะไร แต่กลับถูกคนอื่นมองด้วยสายตาหวาดกลัวและรังเกียจ ซึ่งตอนนี้เธอกำลังรักษาอาการป่วยของเธออยู่ จึงขอให้ศาลช่วยรับฟังคำให้การของเธอด้วย สุดท้ายการพิจารณาคดีก็ถูกเลื่อนออกไปอีกครั้ง ก่อนนางเอกจะมาปรึกษาทนายและพระเอกเพราะแม้พ่อเลี้ยงจะสารภาพออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ผู้พิพากษาก็ได้จำคำสารภาพนั้นไว้แล้ว สิ่งที่จะช่วยพวกเขาแก้เกมได้ ก็คือต้องรีบหาตัวพยาน มาช่วยยืนยันว่าแม่นางเอกเคยดื่มยาฆ่าแมลงเข้าไปหลายครั้ง เพื่อข่มขู่ไถ่เงินจากพ่อเลี้ยง โดยที่เธอนั้นไม่ได้คิดที่จะตายจริงๆ และนั่นก็ทำให้นางเอกคิดถึงนำแทจูขึ้นมา ขณะเดียวกัน ยุนจินก็รู้สึกไม่พอใจ ที่เห็นนางเอกกับพ่อเลี้ยงพยายามพูดปกป้องซึ่งกันและกัน แถมนางเอกยังพูดให้คนอื่นเห็นใจ เรื่องอาการป่วยของเธอในชั้นศาล ก่อนยุนจินจะสั่งให้ยุนแจไปจัดการนำแทจูซะ ไม่ว่าเขาจะมีหลักฐานอะไร ก็ให้เขาหายไปพร้อมกับหลักฐานที่มีนั่นแหละ จากนั้นยุนจินก็มานั่งดูภาพถ่ายของลูกสาวนางเอก ที่น้องสาวพระเอกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ ฉันจะต้องรีบเก็บกวาดให้สะอาด เช้าวันรุ่งขึ้น ลูกสาวนางเอกก็ได้วิดีโอคอลมาหาแม่ของเธอ ว่าเธอนั้นกำลังเตรียมตัวจะกลับเกาหลีในเร็วๆนี้ ก่อนนางเอกจะเดินทางไปพบพ่อเลี้ยงในคุก บอกพ่อเลี้ยงว่าตอนนี้เธอพร้อมที่จะต่อสู้ และยอมรับเรื่องอาการป่วยของตัวเองแล้ว แต่พ่อเลี้ยงกลับโทษว่าเป็นความผิดของเขา ที่ทำให้นางเอกต้องมาเผชิญเรื่องแบบนี้ นางเอกแย้งว่าไม่ใช่แบบนั้น เพราะเขานั้นคือเหตุผลที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ในคืนนั้นยุนแจได้ไปพบนำแทจู เขาได้เข้าโจมตีนำแทจู ก่อนจะใช้มีดแทงเข้าที่ท้องของนำแทจู ทำให้นำแทจูเสียหลักตกลงแม่น้ำไป เมื่อยุนแจเห็นว่านำแทจูลอยน้ำแน่นิ่งไม่ขยับ เขาก็ได้โทรรายงานยุนจินว่าจัดการนำแทจูเรียบร้อยแล้ว ทำให้ยุนจินรู้สึกแฮปปี้เป็นอย่างมาก วันต่อมา ในขณะที่พระเอกนางเอกเป็นกังวล เพราะนำแทจูที่ต้องมาเป็นพยานยังมาไม่ถึงสักที ทางยุนจินกลับยิ้มล่าอย่างมีความสุข แต่สุดท้ายยุนจินก็ต้องประหลาดใจ เมื่อจู่ๆนำแทจูก็ปรากฏตัวขึ้นในศาล พอเมื่อคืนยุนแจดันแทงไปโดนกระเป๋าตังค์ของนำแทจู ทำให้นำแทจูไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก ด้านอัยการก็เลยคัดค้านการขึ้นเป็นพยานของนำแทจู เพราะเขานั้นยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมแบ็กซึงยู ทว่าสุดท้ายผู้พิพากษาก็อนุญาตให้นำแทจูขึ้นเป็นพยานได้ เนื่องจากตามกฎหมายแล้ว ผู้ต้องสงสัยในคดีอื่น ก็ยังสามารถเป็นพยานในคดีนี้ได้ นำแทจูได้ขึ้นให้การว่าแม่นางเอกนั้นพยายามจบชีวิตตัวเองอยู่หลายครั้งด้วยการดื่มยาฆ่าแมลงเพื่อข่มขู่ให้พ่อเลี้ยงมอบเงินให้เธอ เธอเคยเล่าว่าเธอเจือจางยาฆ่าแมลงโดยการใส่น้ำเปล่าเข้าไปซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอไม่ได้ต้องการที่จะตายจริงๆและคำให้การนั้นของนำแทจูก็สามารถช่วยพ่อเลี้ยงได้เป็นอย่างมากก่อนศาลจะตัดสินออกมาว่าพ่อเลี้ยงไม่มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมแม่นางเอกและให้รอลงอาญาในข้อหาฉ้อโกงเงินประกัน หลังจากให้การเป็นพยานเสร็จนำแทจูก็ถูกตำรวจหญิงกุมตัวไป เมื่อคำตัดสินออกมาแบบนั้นมันก็ทำให้ยุนจินรู้สึกหงุดหงิดที่เธอต้องพ่ายแพ้นางเอกอีกครั้งก่อนเธอจะไปพบนำแทจูที่ห้องขังแซว่าเขานั้นขี้ขลาดกว่าที่คิดนะอยู่ในนั้นแล้วคิดว่าจะปลอดภัยหรอ นำแทจูได้บอกให้ยุนจินเตรียมเงินไว้ให้เขาเลย 1,000 ล้านวอนเพื่อแลกกับคลิปที่เธอวางแผนฆ่าสามีนางเอกยุนจินก็เลยย้อนว่าไว้คุยเรื่องนั้นทีหลังออกมาจากคุกให้ได้ก่อนนะทั้งฆาตกรรมทั้งลักพาตัวไม่รู้ว่าจะได้ออกมาเมื่อไหร่ เย็นวันนั้นพระเอกนางเอกก็ได้มาฉลองกันต่อที่บ้านพ่อเลี้ยงและพ่อเลี้ยงก็ได้ชวนพระเอกดื่มจนเมาเปียะนางเอกก็เลยอาสาไปซื้อยาแก้เมาค้างให้แต่กระเป๋าตังค์เธอไม่ได้อยู่กับตัวพระเอกจึงยื่นกระเป๋าตังค์ของเขาให้กับเธอทำให้เธอเห็นเข้ากับป้ายชื่อสมัยมัธยมของเธอที่อยู่ภายในกระเป๋าตังค์ของพระเอกและสงสัยว่าเขามีมันได้ยังไงพระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่านางเอกเคยช่วยเขาไว้ตอนอายุ8 ขวบตอนนั้นพระเอกโดนเพื่อนที่บ้านเด็กกำพร้าเดียวกันรังแกเพราะคนนั้นถูกเลือกรับไปเลี้ยงที่อเมริกาเป็นเหตุให้เด็กคนอื่นๆไม่พอใจก่อนนางเอกจะโผล่มาช่วยไล่เด็กพวกนั้นไปพระเอกจึงได้ขอป้ายชื่อนางเอกไว้เป็นที่ระลึกซึ่งนางเอกก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะเธอเองก็กำลังจะเปลี่ยนชื่อใหม่และย้ายโรงเรียนเช่นกันในปัจจุบันนางเอกรู้สึกแปลกใจมากที่เธอนั้นจำพระเอกไม่ได้ทั้งๆที่พวกเขาเคยเจอกันแล้วในอดีตถึง2 ครั้งพระเอกสารภาพว่าเขานั้นตกหลุมรักเธอทั้ง2 ครั้งที่ได้เจอทำให้นางเอกยิ่งรู้สึกประหลาดใจเพราะตัวเธอเองแทบจะไม่มีความทรงจำดีๆเลยแต่เธอกลับกลายเป็นความทรงจำที่ดีให้กับพระเอก วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้ส่งข้อความไปข่มขู่ยุนจินโดยส่งที่อยู่โรงงานร้างไปพร้อมกับภาพจากคลิปเหตุการณ์ฆาตกรรมของสามีเธอทำให้ยุนจินมีอาการตื่นตระหนกแล้วรีบไปที่โรงงานร้างทันที ยุนจินยังคงใจดีสู้เสือถามนางเอกว่าแค่ภาพเดียวถึงกับตามเธอมาที่รกร้างแบบนี้เลยเหรอ นางเอกก็เลยเปิดคลิปบางส่วนให้ยุนจินดูนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอฉันหวังว่าควอนยุนจินตอนอายุ15เพื่อนที่ดีที่ฉันเคยรู้จักจะยังคงมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ไม่ว่ายังไงยุนจินก็ยังไม่สำนึกท้านางเอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยจะส่งไปให้ตำรวจหรือนักข่าวก็เชิญเลยเพราะคดีสามีของเธอพ่อฉันก็กำลังรับโทษอยู่ในคุกนั่นไงฉันไม่ต้องการความสงสารจากเธอโอกาสสุดท้ายงั้นเหรอแหวะอยากจะอ้วก ทำให้นางเอกรู้สึกเอือมระอากับเพื่อนเก่าแบบสุดๆว่าทำไมถึงเป็นไปได้ขนาดนี้ ด้านพระเอกก็ได้ไปทำความสะอาดบ้านให้กับนางเอก ก่อนนางเอกจะกลับมาถึง และรู้สึกประหลาดใจ เมื่อพบว่ารายละเอียดคดีต่างๆ ที่แปะอยู่บนผนังหายไปหมดแล้ว นางเอกจึงได้ขอบคุณพระเอกที่ช่วยเก็บกวาดทุกอย่างแทนเธอ ในเวลาเดียวกัน จู่ๆนำแทจูที่อยู่ในห้องขัง ก็นอนชักแหกๆน้ำลายฟูมปาก ตำรวจจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ฝั่งยุนจินก็ได้ตบหน้ายุนแจระบายความโกรธ ที่คนนั้นจัดการนำแทจูไม่สำเร็จจนกลายเป็นปัญหา ก่อนเธอจะนึกถึงคำพูดที่มีคนเคยบอกเธอขึ้นมา ว่าเธอนั้นกำลังจะกลายเป็นแบบเดียวกับพ่อของเธอ เธอจึงรีบขอโทษยุนแจทันที ฉันคงจะโมโหเกินไป และในวันต่อมา ยุนจินก็ได้ลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท ส่วนนำแทจูพอฟื้นขึ้นมา เขาก็ได้ทำร้ายตำรวจ แล้วหนีออกจากโรงพยาบาลไป นำแทจูได้โทรไปหายุนจิน บอกให้เธอมาพบเขาที่ท่าเรือ พร้อมกับเงิน 1,000 ล้านวอน เพื่อแลกกับคลิปหลักฐานต้นฉบับ โดยที่ยุนจินไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเพียงแผนที่นางเอกและตำรวจหญิงวางไว้ หลังจากทำการแลกเปลี่ยนเงินกับคลิปเรียบร้อย นำแทจูก็พยายามพูดปั่นประสาทยุนจิน ให้ยุนจินยอมสารภาพออกมา ว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่าแบ็กซึงยู ยุนจินก็เลยบอกว่าที่เธอฆ่าแบ็กซึงยู ก็เพราะแบ็กซึงยูออกจะพูดชมนางเอก เขาตายเพราะปากแท้ๆ จากนั้นเธอก็สั่งให้ยุนแจเข้าไปจัดการนำแทจู พระเอกนางเอกและตำรวจหญิงที่คอยดักฟังอยู่ภายในรถ จึงรีบวิ่งออกไปเพื่อช่วยนำแทจูทันที ยุนจินที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบขับรถหนีออกไป ปล่อยให้ยุนแจโดนจับเพียงลำพัง เช้าวันต่อมา เรื่องที่ยุนจินเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของสามีนางเอก และเป็นคนฆาตกรรมแบ็กซึงยูก็เป็นข่าวดังไปทั่ว ไม่นานนางเอกก็ได้กลับมาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทอีกครั้ง ทำให้เหล่าพนักงานต่างพากันยินดีมีความสุข และบริษัทก็เจริญก้าวหน้าภายใต้การเป็นผู้นำของเธอ พระเอกก็เลยมากล่าวชื่นชมนางเอก ซอแจวอนคนเดิมกลับมาแล้ว คนบ้างานที่ไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดแม้แต่จุดเดียว ก่อนทั้งคู่จะพูดคุยกันเรื่องลูกสาวนางเอก ที่กำลังบินกลับมาจากอเมริกาเพียงลำพัง แต่สุดท้ายเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อยุนจินที่อยู่ในระหว่างหลบหนี รู้ว่าลูกสาวนางเอกกำลังจะกลับมาที่เกาหลี จากโพสต์บนโซเชียลมีเดียของน้องสาวพระเอก เธอก็เลยเดินทางไปที่สนามบิน แล้วรับตัวลูกสาวนางเอกออกไป ก่อนที่นางเอกจะเดินทางไปถึงที่นั่น ในขณะที่นางเอกและตำรวจระดมกำลังกันตามหาลูกสาวนางเอกไปทั่ว ยุนจินก็ได้พาลูกสาวนางเอกมานั่งกินไอติมอย่างมีความสุข เธอได้บอกกับเด็กสาวตัวน้อย ว่าหากเธอมีลูกเธอก็อยากพามานั่งกินไอติมคุยเล่นกันแบบนี้บ้าง เด็กสาวตัวน้อยก็เลยให้กำลังใจยุนจิน ไว้เราไปเที่ยวด้วยกันอีกก็ได้ค่ะ ยุนจินก็เลยถามสาวน้อยว่าตอนอยู่อเมริกา เธอคิดถึงใครมากที่สุด สาวน้อยเลยตอบว่าเธอคิดถึงพ่อมาก เธอรู้ว่าแม่ของเธอกำลังซ่อนบางอย่างเรื่องพ่อไม่ให้เธอรู้ แต่เธอก็เข้าใจว่าแม่คงมีเหตุผล เมื่อได้ยินแบบนั้นยุนจินก็รู้สึกเศร้าขึ้นมา ก่อนจะพาเด็กสาวตัวน้อยไปส่งที่บ้าน แล้วก็โทรบอกนางเอก และหลังจากนั้นไม่นาน ยุนจินก็โดนรถชนเสียชีวิตคาที่ 1 ปีต่อมา นางเอกก็ยังคงทำงานหนัก ดูแลโปรเจกต์ของบริษัทจนผ่านไปได้ด้วยดี และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ก่อนเธอจะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง โดยเขียนอีเมลส่งถึงพนักงานทุกคน นางเอกรู้สึกผิดและเสียใจกับความวุ่นวายต่างๆที่ผ่านมา ที่เธอนั้นเป็นต้นเหตุ และกังวลว่าอาการป่วยทางจิตของเธอ จะทำให้เธอตัดสินใจผิดพลาดอีก เธอจึงได้ขอลาออกจากตำแหน่งประธาน และแต่งตั้งให้พระเอกขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานแทน ต่อมาพ่อเลี้ยงกับลูกสาวของนางเอก ได้แนะนำให้นางเอกลองหยุดพักผ่อนไปเที่ยวคนเดียวดู ซึ่งนางเอกก็ได้ทำตาม แต่เธอนั้นก็ยังคงมีอาการประสาทหลอน แถมครั้งนี้เธอเห็นเป็นภาพหลอนของแม่เธอ ที่บ้านพักตากอากาศที่เธอไปพักผ่อน แม่ของเธอมาคอยดูแลและทำอาหารให้กับเธอ ตอนแรกนางเอกก็พยายามเมินเฉยไม่สนใจทำเป็นไม่เห็น แต่สุดท้ายนางเอกก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับภาพหลอนของแม่ที่อยู่ตรงหน้า นางเอกได้พูดถึงเรื่องที่แม่เธอตั้งใจจะฆ่าเธอตอน8 ขวบ โดยการพาเธอเดินลงทะเลไปด้วยกัน นางเอกถามแม่ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น เห็นหนูเป็นสิ่งของที่อยากฆ่าเมื่อไหร่ก็ฆ่าได้หรอ ภาพหลอนแม่นางเอกได้กล่าวขอโทษนางเอกกับสิ่งที่เธอนั้นทำลงไป และที่ทำไปก็ไม่ใช่เพราะเธอไม่รักนางเอก แต่เพราะปัญหาชีวิตมันรุมเร้าจนทนไม่ไหว และเธอนั้นก็ไม่สามารถทิ้งนางเอกที่ยังเด็กไว้เพียงลำพังได้ เธอจึงตัดสินใจพานางเอกไปกับเธอด้วย ก่อนเธอจะขอให้นางเอกลืมความทรงจำร้ายๆทั้งหมดไปซะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข ท้ายที่สุดนางเอกก็สามารถปลดล็อกตัวเอง จากความเจ็บปวดในอดีตได้สักที นางเอกได้เดินทางไปพบหมอโจตัวจริง เพื่อพูดคุยเรื่องอาการป่วย ที่เธอนั้นเห็นภาพหลอนหมอโจมาคอยพูดคุยแนะนำเธอ รวมถึงเรื่องที่เธอนั้นเห็นภาพหลอนของแม่ด้วย ซึ่งหมอโจก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่นางเอกนั้นเลือกที่จะเผชิญหน้า และปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ก้าวไปข้างหน้าได้อีกก้าวแล้ว นางเอกตัดสินใจยอมรับตัวตนของเธอที่เป็นแบบนี้ เธอจะได้ไม่มีวันลืมว่าทั้ง3คนที่เธอเคยหันหลังให้ เพราะความหวาดระแวงของตัวเอง พวกเขาคือคนที่สำคัญที่สุดที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอมา ไม่กี่วันต่อมา นางเอกก็ตัดสินใจบอกความจริงกับลูกสาว ว่าพ่อของเธอนั้นได้จากไปแล้ว โดยการพาลูกสาวไปพบพ่อผู้ล่วงลับ เพื่อให้เธอนั้นได้กล่าวทักทายและบอกลา นางเอกได้กลับไปทำงานในบริษัทอีกครั้ง ในฐานะดีไซเนอร์ทำให้พระเอกรู้สึกแฮปปี้เป็นอย่างมาก นางเอกได้กล่าวขอบคุณพระเอกที่เขายอมเป็นประธานและดูแลบริษัทเป็นอย่างดี ส่วนนำแทจูตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกแล้ว ตำรวจหญิงจึงได้ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้เป็นของขวัญ ฉลองที่เขานั้นพ้นโทษ และในวันหนึ่ง ระหว่างเดินทางไปดูงานนอกสถานที่ พระเอกก็ได้สารภาพรักกับนางเอกอีกครั้ง กล่าวว่าเขานั้นพร้อมจะรอจนกว่านางเอกจะพร้อม แต่นางเอกก็ไม่อยากให้พระเอกเสียเวลารอ เพราะเธอยังคิดว่าอาการป่วยของเธอนั้นเป็นปัญหา พระเอกก็เลยแย้งว่าเรื่องอาการป่วยมันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของเธอเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของเธอเธอยังมีสิ่งดีๆมากมายอยู่ในตัวเองเพราะงั้นอย่าปฏิเสธความรู้สึกผมเลยครับไม่ต้องรีบขอแค่อย่าผลักไสผมก็พอ นางเอกก็เลยพูดหยอกว่าอาจจะใช้เวลานานก็ได้นะจะไม่เป็นไรหรอทำให้พระเอกตื่นเต้นที่นางเอกยอมให้เขารอและถามกลับว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนแต่นางเอกก็ยังคงแกล้งเดินหนีไม่ยอมตอบพระเอก หลังจากนั้นไม่กี่วันนางเอกก็ได้บอกลากับภาพหลอนของหมอโจ แล้วใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกับพ่อและลูกสาวของเธอเพราะต่อให้รู้ว่าชีวิตไม่มี happy ending วันนี้อาจจะมีความสุขพรุ่งนี้อาจจะมีความทุกข์แล้ววันมะรืนก็กลับมามีความสุขอีกเธอก็ยังคงจะใช้ชีวิตที่วนซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีไปพร้อมกับเหล่าคนสำคัญที่อยู่ข้างๆเธอ และซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับเรื่องนี้สวัสดีค่ะ